สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะน้องนุกแล้วก็น้องคิวนะคะ กับตั้งวงแชร์นั่นเองนะคะอ้าววันนี้ตั้งวงแชร์ของเรามาทำอะไรกันคะน้องนุกค่ะ
แน่นอนค่ะว่าวันนี้ตั้งวงแชร์ของเราเนี่ยจะมา React MV เพลงแอบรักหรือว่า First Love ของจากกับเฟิร์สนั่นเองค่ะ
อ่า
ซึ่ง ประกอบเรื่องพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ อยากดูแล้ว
อ่ะอยากดูแล้วเร็วๆเลย
เริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหมอ่ะหรือเราต้องคุยอะไรก่อนไหม
<laughs> เราไม่รู้จะคุยอะไรเพราะว่า มันเห็นเห็นกันแล้วว่าโอเคมันจะต้องหวานแน่ๆคือแค่เห็นตัวแจ้งเตือนไว้ว่า
เออ อ่ะ
สีอะมันโทนแบบชมพูเลยอะพี่อ่ะ
อืมอ่ะงั้นเดี๋ยวดูว่า
ไปดูเลยดีกว่า
ฟุ้งปั่นขนาดไหนนะคะอ่ะเริ่ม
โอ้โห
แอบรักเธอมาตั้งนานตั้งแต่เห็นหน้าเธอ บอกไม่ถูกว่ามันสะกดให้ใจแทบละลาย
หายใจเข้าออกมันก็คิดคิดถึงแต่เธอ อยากอยู่กับเธออยากเป็นเจ้าของเธอ
เธอไม่เคยรู้เลยฉันเฝ้ามองเธอทุกคืนวันฉันฝันได้หัวใจและตัวเธอมาครอบครอง
ว่าสักวันหนึ่งแค่ได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็คงเพียงพอสำหรับคนอย่างฉัน ก็เหมือนแม่น้อยที่มองเห็นแต่เครื่องบิน ได้แต่เฝ้ามองมองเธออยู่ทุกคืนวัน
เพราะรักฉันนั้นมันเติบโตมาพร้อมร่างกายและหัวใจฉันหล่อล้อมฉันมาตลอดว่าวันหนึ่งต้องมีเธออยู่ใกล้เธอ ได้รักเธอ
ได้ครอบครองเธอ
ได้เป็นเจ้าของหัวใจของกันและกัน
ได้เป็นเจ้าของ
เธอไม่เคยรู้เลยฉันเฝ้ามองเธอทุกคืนวันฉันฝันได้หัวใจและตัวเธอมาครอบครอง
ว่าสักวันหนึ่งแค่ได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็คงเพียงพอสำหรับคนอย่างฉัน ก็เหมือนแม่น้อยที่มองเห็นแต่เครื่องบิน ได้แต่เฝ้ามองมองเธออยู่ทุกคืนวัน
เพราะรักฉันนั้นมันเติบโตมาพร้อมร่างกายและหัวใจฉันหล่อล้อมฉันมาตลอดว่าวันหนึ่งต้องมีเธออยู่ใกล้เธอ ได้รักเธอ
ได้ครอบครองเธอ
ได้เป็นเจ้าของหัวใจของกันและกัน
ได้เป็นเจ้าของ
อุ้ย อุ้ย
เก่งมาก
เก่งมาก โอ้ย
หมดปะเนี่ย โอ้ย
โอ้ย
โอเค
ตายแล้วโอ้ยก็
เอายังไม่จบอีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหมโอเค
อ่ะอีกหน่อยสิ
ได้ครอบครองเธอ ได้เป็นเจ้าของหัวใจของกันและกัน
อ๋อ
สงสัยมากเลย
เธอไม่เคยรู้เลยฉันเฝ้ามองเธอทุกคืนวัน
มันเหมือนจะยิ่งกว่าไหมเนี่ย ใช่นะ
ฉันฝันได้หัวใจและตัวเธอมาครอบครอง ว่าสักวันหนึ่งแค่ได้อยู่ใกล้ๆเธอ
อ่ะเล่นกันแล้วเล่น <laughs> โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคจบจริงๆแล้วจบจริงๆแล้ว
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
ยังไงซิ
คือมันก็เป็นอย่างที่เราคิดไว้ว่ามันคงหวาน
ใช่
เพลงนี้จะบอกเลยว่าเดี๋ยวข้างรักแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าโอ้โหหวานอ่ะมันหวานแบบ
หวาน
ขนลุกหวานแบบตัดขาแน่
น้ำตาลขึ้นเนาะเอออ่ะงั้นดิฉันขอฝากของดิฉันมีบางประเด็นที่ดิฉันค่อนข้างชอบอย่างแรกดิฉันชอบเอฟเฟกต์ของเขา
อ่ะ เออโอเค
การที่เขาใส่แบบอีตัวคล้ายๆลายเส้นที่มันเป็นนีโอนีโอหน่อยๆอ่ะ
อ่ะ
สวยดิฉันรู้สึกว่าน่ารักกำลังแบบ
อ้าว
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตกแต่งให้ เอ็ม วี มันไม่นิ่งเกินไปเนาะอันเนี้ยชอบ แล้วก็มันทำให้ตัว เอ็ม วี มันแบบซุกซนขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะจากปกติที่คุณจาเฟิร์สเขาก็ซุกซนกันอยู่แล้วอันนี้มันแบบซุกซนมาอีก
อ่า
อันที่สองที่ฉันค่อนข้างชอบก็คือเรื่องของการใช้สีอ่ะที่นอกจากอ่าสีอื่นๆจะมีสีอยู่สีหนึ่งที่ดิฉันชอบเป็นพิเศษก็คือสีตอนที่เขาใส่เป็นสูท
อ่า
คู่กันแล้วมันจะมีบางที่คุณจาใส่เป็นสีอ่าสีชมพู
อ่าสีชมพ
และคุณเฟิร์สใส่ออกมาเป็นสี
ู ฟ้า
ฟ้าอมเขียวอมฟ้าอะไรของเขาน่ะ
อ่า
ดิฉันแค่ชอบประเด็นนี้ตรงที่ปกติตามความเข้าใจของเราอ่ะ
อ่าโอเค
เราจะพยายามโยงตัวสีฟ้ากับฝั่งผู้ชายหรือสีชมพูกับฝั่งแบบคุณ
ผู้หญิง
ผู้หญิงให้มันหวานใช่ไหมแต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเออแล้วทำไมอ่ะ คนนึงอ่ะคนที่แบบว่ามันเป็นไอเด็กหมามันจะชมพูมันจะนุบนิบเออมันจะนุบนิบไม่ได้หรอมันจะออกมาน่ารักไม่ได้หรอ
อ่าผู้ชายตัวโตโต อ่า
ถูกไหมในขณะที่ คุณเปิดเองอ่ะ ต่อให้เขาจะเป็นโพอีกโพหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่าเป็น
แล้วเขาจะเป็นโพที่แบบเออหล่อด้วยดีไม่ได้หรอ
เออเราจะเออเราจะใช่แล้ว
ถูกไหม
คือคุณเฟิร์สอะหล่อมากคือหมายถึงว่าในเอ็ม
ใช่
วี เนี้ยคุณเฟิร์สหล่อแบบ
ใช่เขาหล่อเลยอ่ะ
ใช่ คืออ่ะถ้าพูดตามตรงคือเราก็ตามคุณเฟิร์สมาหลายเรื่องซึ่ง อ่ะเรื่องก่อนก่อนหน้ามันก็คงจะมี part ที่หล่อเพราะว่าเขาก็เล่นเป็นนักกีฬาหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคคือมันก็เป็นหล่อแต่ด้วยความที่บทกันก่อนหน้า
อืมอืม
character ก่อนหน้าก่อนก่อนหน้าเนี่ยมันคือความแบบดุกดิกอะคือตัวเขามันต้องดุกดิกใช่มันต้องเป็นแบบ
อ่ามัน แอบแอแล้วก็แอบแอ
เฮ้ยแกต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันเลย่กลายเป็นว่ามันก็จะเป็น
ใช
mood ที่มันสลับไปสลับมาว่าเออถ้าอยู่คนเดียวเราก็แข่งจะเอาคงตามประสาเหมือนเราที่เออถ้าอยู่คนเดียวเราก็แบบเฮ้ยแบกหามแต่ถ้าผู้ชายแล้วหามกันนิดนึงเกลียดแต่ว่าอ่ะนั่นแหละ
อืม อยู่ไม่ได้เปิดขวดน้ำไม่ได้
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่า มันเลยทำให้ mood เอ็ม วี อะพอพอคุณเฟิร์สหรือคุณจาเขาแยกกันเป็นซีนซีนเดี่ยวของตัวเอง
อืม อืม
มันก็จะขายขาย character ของตัวเอง ซึ่งโอเค คุณเฟิร์สก็จะนิ่ง
อ่า
ส่วนคุณจาก็จะมีความดุกดิกตามภาษาเด็กหมาแต่พอมันมาเป็นซีนที่เอาโอเคคู่กัน
ใช่
มันก็จะมีความกลมอะหมายถึงว่าคุณเฟิร์สก็จะมีความขี้เล่นทันที
อืม
ส่วนคุณจาบาง
อืม
mood เขาก็จะมีความ ไอ้หนุ่มหมายถึงว่ามันจะไอ้หนุ่มกว่าใช่
ใช่เขาจะมีความแพรวพราวบางอย่าง
เราก็อะอย่างอีท่าที่แบบ ไปไถ <laughs> อีกนิดนึงไถกันแล้วอะ
คือท่าแบบอุ๊บอุ๊บอย่างเงี้ยฉันชอบมากท่าเนี้ยแบบอุ้ยขอบคุณค่ะที่คิดท่านี้มา
ใช่ <laughs> เกลียดละ เลยแบบเฮ้ย ไถอีกนิด <laughs> ไถอะไรอีกนิดแค่รู้สึกว่ามันมันแค่เป็น movement ที่มันน่ารักด
ใช่แล้ว movement มันดีนะมันแบบ
ี ใช่
มันเอาจังหวะเขาคล่องดีอ่ะ
อะแค่รู้สึกว่าแค่รู้สึกว่าคือโอเคแหละเขาไม่ใช่เป็นคนที่ คือ perform ในการเต้นแบบมาเก่งใช่เขาไม่ได้มาใส่เต้นแต่ว่ามันคงเป็นมุมหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอีความเคมีเคใจหรือว่าความที่เขาอะ
อืมเขาไม่ใช่มาสายเต้น
ทำงานร่วมกันแบบหมายถึงว่าในมุมของการรู้จังหวะกันแล้วกัน
อืม ถูกต้อง
มันช่วยตรงเนี้ยให้มันมันมัน move มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่
เราก็ซีนซีนสุดท้ายของแค่รู้สึกว่าแบบคือตอนแรกอะแค่รู้สึกโอเคมันจะหวานแต่มันคงเป็นหวานที่มาสิฉันเตรียมใจมาแล้วมันจะหวานกันแค่ไหนเชียว
โอ้ ย เออ เออ อันนี้นอกบทหรือว่าอย่างไรอ่ะ
แล้วกลายเป็นว่าอีความที่เราเตรียมใจมาแล้วยังแพ้อะเลยแค่รู้สึกว่าหยามหยาม
มันสู้กับ
ใช่การที่โอเคใส่แหวนตอนแรกเออก็อุ้ยใส่ด้วยทำไมจะใส่ไม่ได้ใส่โอโดใส่ได้พอเขาโชว์แหวนที่นั่นแหละ
เออ
ยาย่ามั้ง เป็นยาย่าเลยมั้งโชว์แหวน แหมถ้ากระหลัดมันทิ่มตาได้มันทิ่มตาไปแล้วอ่ะ
แล้ว อืมแล้วจุ๊บเก่าด้วยนะ
อันเนี้ยจุ๊บ นอกบทไหม
หรือเปล่า
ถ้านอกบทจะได้เดี๋ยวแจ้งมีการนอกบทค่ะ
แย่มาก อันนี้คือเราห่วงเป็นการส่วนตัวเนาะ
ไม่รู้จะจากใครอะแค่รู้สึกว่าอุ้ยเรา happy ทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่น่ารักทั้งคู่จริงๆค่ะ
อ่าใช่
อืมอ่ะ
ก็เลยแหมก็เฝ้ารอซีนหวานๆอันเนี้ยจากซีรีส์อีกทีนึงแล้วกันเพราะตอนนี้พี่อาชีเองก็ยังตึงๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ยังแบบ ไม่ได้ไม่ได้ดึงมันตึงเอง
อ่า
เนาะน่ารักน่ารักน่ารัก
ใช่
ถือว่าอ่านแล้วจังหวะเพลงเอยเนื้อหาเอยอ่ะถือว่าดีนะมันเป็นแบบจังหวะที่ฟังง่ายๆสบายๆเหมาะกับ mood ซีรีส์เนาะแบบไม่ได้ไม่ได้เน้นโชว์ทักษะการร้องอะไรมากแต่แบบ
อ่า อ่าใช่ อ่าใช่
เราสามารถฟังได้แบบ
เรื่อยๆอ่า
สบายๆเพลิน
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็คงเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ ฟังได้ตอนอาบน้ำฟังได้ตอนกินข้าวและฟังได้ตอนทำงานฟังได้เรื่อยๆเลยเพิ่มยอดวิว
ๆเออใช่ ถูกต้อง ใช่มัน มันมันฟังได้เรื่อยๆจริงๆไปเพิ่มยอดวิวกันเยอะๆนะคะ
<laughs> ได้เลยแน่นอนว่าคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูได้ที่ช่อง
อ่ะ
Be Mine Superstar เหมือนกันนั่นเองค่ะ
ต้อง อ่ะงั้นวันนี้มีประเด็นไหนเสริมไหมคะ
วันนี้น่าจะยังไม่มีประเด็นไหนแต่ว่าประเด็นที่เดี๋ยวเราต้องไปคุยกันต่อคงเดี๋ยวไปเจอกันอีกที
เออ
อี พี สามค่ะ
อ่า เดี๋ยวมาแน่ อีพีสามมาแน่แล้ว
เดี๋ยว
อ่ะงั้นถ้าอย่างนั้นวันนี้เราสองคนแล้วก็ตั้งวงแชร์นะคะก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะกดไลค์ <laughs> ตกใจใช่ไหมกดไลค์กดแชร์กด
ได้
subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ